ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີເນາະ. ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິມາພາກສຽງເອົາເນາະ ພາກແຕ່ທາງໜ້າເດີທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າມັນຕິດເພງເນາະທຸກຄົນ ມັນຕິດເພງເຂົາເນາະທຸກຄົນ. ດຽວຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງທະເລເນາະທຸກຄົນ. ໄປບໍ່ ນີ້ບໍ່ທະເລນະ ນີ້ບໍ່?
สุดยอดไหม
ນີ້ບໍ່ທະເລ?
นี่แหละทะเล
โอ้
อันนี้ท่าปลาเขา ท่าเทียบเรือ
ทะเลบางแสน
This is ทะเลราไวย์ ไม่ใช่บางแสนครับอันนี้
อ๋อ ไม่ใช่บางแสน
ทะเลบางแสนมันจะเต็นท์เยอะๆ หน่อย
ນີ້ບໍ່ນ້ຳຂອງ?
อันนี้ไม่ค่อยมีเต็นท์
โอ้ย หนอม นี่บ่น้ำคลอง
เป็นไงครับผม
น้ำแรงจัง
น้ำแรงมาก เป็นไงความรู้สึก
ໂອ້ ຄວາມຮູ້ສຶກ
หนาวปะ
ກະໜາວເນາະ ອາຍນ້ຳເນາະ ອາຍນ້ຳມັນຕີຂຶ້ນມາເນາະທຸກຄົນ. ບັນຍາກາດດີນຳເນາະ ນີ້ເປັນບ່ອນຄັນຫຍັງເຂົາເອີ້ນ?
เหมือนท่าเทียบเรือ
ท่าเทียบเรือ ໂອ້ ພຸ້ນນະ
ພຸ້ນແລ້ວ ນ້ຳສະໄຕແລ້ວ ລົງຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ລົງຫຼິ້ນເລີຍນະມຶງ.
ລົງນີ້ມັນດຶງດູດແມ່ນບໍ່?
เออ มันดูด
ถ้าลงเล่นน่าจะโดนซัดเข้าหายนะ
เออ
ຕາຝັ່ງເລີຍ
ดูดิ ดูน้ำดิ ลงกระสอบไม้หน่อย มันตายเขาโยนลง
ໂອ້ ນ້ຳ
ตายไปเลย
ຖົງຂຽວ ຖົງຂຽວນີ້ ຄຸ້ນໆເນາະ. ປ້າ ບັນຍາກາດດີ ຄົນເຂົາ ບ່ອນນັ້ນເຂົາໄປເຮັດຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ເຂົາໄປ ເຂົາຍັງວ່າขึ้นเรือไปเกาะ เกาะต่างๆ เห็นไหมบ่ ขึ้นเรือ
ทำไมเขา
โอ้ ประมาณ 5 เมตรอะ
เขาทำอันนี้ได้เนาะ
ฮะ
เสา โอ้ พลังลงไปเลย ก
ซัดขึ้นน่าจะขึ้นตรงถึงเก้าอี้อะ ระวังนะหลัง เอ้า
น่ากลัวมาก ไป ถ่ายเหมือนกันนะ
ไปมา
ໂອ້ ຫັນໜ້າມານຳຕິ. ໂອ້ ມີແຕ່ຢູທູບເບີ.
อันนี้จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ ยังไม่มีใครมากันหรอกช่วงนี้
อ๋อ มัน
เปิดหรือยัง
บรรยากาศดีเนาะ
คนข่วงเข้ามากัน
โอ้ มะพร้าว
เอาไหมหนอม ลูกละ 100
โอ้
เอาเลยหนอม
ลูกละ 100
เก่งเลย มวยไทยไหมกางเกงมวยไทย
เอาไหมมวยไทยไหม
โอ้ ของที่ลำน้ำเยอะมาก อ๋อร้านอยู่ใต้
จะพาไปดูล็อบสเตอร์สีแดงนะครับล็อบสเตอร์สีแดง
ได้
บรรยากาศดีอู้
ปลามิดโรไม่ใช่นะ โอ้ ดูดิ สุดยอด
ตัวใหญ่มากเนาะ
ตัวใหญ่
กั้งใช่ไหม
ตั้งเลยกุ้งมังกร
กั้ง ปลาหมึก
ตื้อนี่เหรอ
นี่ปลาหมึกใช่ ปลาหมึก
ใช่
โอ้ my god โอ้ อาหารน่ากิน
กินแล้วเป็นเส้น
เนาะ อาหารเยอะเนาะ ใต้ริมน้ำจะมีเสียงบรรยากาศเนาะทุกคน จะมีบรรยากาศแบบว่า อากาศเย็นๆหนาวๆไม่ร้อนไม่แดด โอ้ คนก็เยอะ ตอนเย็นจนตอนเย็นน่าจะเยอะเนาะ อาหารก็เยอะ มีแต่อาหารทะเลทุกคน
ดูดิ
โอ้
ห้อย
สวยมากทุกคน อุ้ย หอยสดหอยจริงของจริง เขาเอาขึ้นมาจากทะเลโอ้ โอ้ my god โอ้
ล็อก
โอ้เยอะ
1 กิโล 1,000 บาท 1 กิโล 1,000 อันนี้ก็ 1 กิโล
so
300 บาท
thank you อู้กั้งกั้ง โอ้ แอบ <laughs> คุยอังกฤษไปแหละทุกคนคุยมั่วไป <laughs> เขาคิดว่าคนฝรั่งเหรอ พี่เบียร์เขาคุยไปเลยเนาะ โอ้ โอ้ ตัวเป็นๆเลยทุกคน อาหารทะเลเยอะมากโอ้น่าเดินเนาะ ว่าอยู่ทำไมนักท่องเที่ยวมาเยอะจัง
สอบถามได้ที่ราคาลดได้นะคะผม
ป้าบรรยากาศคนเยอะมาก
พี่สลัดปลาเราไปสดแบบนี้ก็ต้องลงไปกินทะเล
รับทำอาหาร
ยอดเลยพี่ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอเคพี่นี่ จะเดิน
เดี๋ยวจะพาไปดูล็อบสเตอร์สีแดง
ดรสีแดง
มาถึงนี่เลยเหรอ
โอ้ ถ้าตอนเย็นคนน่าจะเยอะเนาะ
ที่นี่สุดยอดเลยเนาะซีฟู้ดอ่ะ
ของอาหารทะเลเยอะมากโอ้
ตัวน้ำเวียด
อยู่ใต้ริมน้ำเลยข้างอยู่
ใช่ริมน้ำเลย
ใต้ริมน้ำเลยทุกคนเข้าไปข้างใน
ถ้าเกิดสึนามิโดนก่อน
สึนามิคลื่นสึนามิมาใช่ไหม
ดูปลาอะไรอยู่สีเลยแปลกมากเลย
เนาะ
ปลาอะไรวะ
ตัวไหน
ปลานกแก้ว
อุ้ย
นี่เหรอปลานกแก้ว
เออ
สวยเนาะ
เหมือนนึก
อ๋อมีด้วยเนาะกินได้ใช่ไหม
กินได้ดิ
นี่ปลาทูใหญ่
ปลาทูใหญ่
ปลานกแก้วนี่ปลาอะไรสวยจัง
เออ
หน้าเดียงเนาะ
อืม
หน้าเดียงทำเป็น อ๋ออาหารทะเลเยอะนะก็หาจากตรงนี้เลย โอ้ ตัวนี้ภาษา ญี่ปุ่นเกาหลี
นี่ไงล็อบสเตอร์สีแดง
ล็อบสเตอร์สีแดง
โอ้แพง
อ๋อ
โลละ2,500
ตัวหนึ่งก็โลแล้วเนี่ย
ข้างในมีอะไรบ้าง
ตัวนี้อีหยังนี่จับอะไรบ่นี่ กัดบ่ โตอีหยังนี่พี่เบียร์
หอยไง
หอยเหรอกินได้บ่
ไม่รู้หอยอะไรภาษา
เนาะ
จับไม่จับ
ว้าตัวใหญ่ดิ ตัวนะ ตัวนี้กุ้งเนาะ จับไม่ได้
เราไม่จับ
อ๋อ จับไม่ได้ คือบ่เห็นตัวมันเนาะ มีแต่เปลือกมัน ตัวนี้กุ้ง 2,200 กั้ง300ปลามีแต่ตัว ปลา200นี่ตัวใหญ่นะ ปลาของได้เนาะทุกคน นี่เนาะ กั้งแดงเนาะ มีแต่ของทะเลเนาะลายดีนะ ของทะเล
โอ้ยด้านในอย่างสุดเลยปลากระพงแดงเลย
ซื้อเลย เหรออ๋อเขาคืออันไหนอร่อย
ดูดูดูมันเลย โอ้ด้านในนี่มีพวกสดเลย นี่อะไรเนี่ยมันสั้น คืออะไรวะ
กั้งเหรอ มันมีเยอะเนาะ
มันมีแบบ มีอะไร
มีแต่สาวประมงหมดเนาะเก่งๆกันนะ
โอ้ตัวโคตรใหญ่เลย
เขาจับเก่งกันเนาะ
ไอ้ร้านเมื่อกี้สุดยอดสุดนะขายของสุดยอดอ่ะ
โอ้ ผู้คืนทะเล ต้องเป็นมืออาชีพนะทุกคน
ปลาตัวใหญ่เท่านี้ข้างในอ่ะ
ตัวปลา
เออปลา
โอ้
กระพงแดง ปลาเก๋าแดง
บักเกา ก็จับได้เนาะ มีแต่ของทะเลนะทุกคนตรงนี้โอ้บ่าวหนอมเพิ่งมาเดินนะ
ตั้งแต่พี่กินซีฟู้ดมาพี่ให้ที่นี่ที่สุดแล้ว
ของเยอะสด
อร่อย รสชาติดี
เป็นๆด้วยเนาะตัวเป็นๆเลยเขาขัง
เป็นโอ้ มาไปกินร้านเดิมดีกว่า
บอมีแต่ของทะเลเนาะ ของทะเลลายเนาะทุกคน ปอเนาะ ของทะเล ซีฟู้ด เขาจับจะได้เลยเนาะพี่มีเนี่ยจับบ่
ใช่จำได้
จำได้ชัวร์หรือเปล่า
จำพี่ได้
จำได้
มั่วเปล่า
ไม่มั่ว
มั่ว
ไม่มั่ว
เอา
รอบที่แล้วผมซื้ออะไรอ่ะรอบที่แล้วพี่ให้อะไรผม
ไม่ได้
เริ่มที่แล้วเสียมอะไรพี่
เออรอบที่แล้วเสียอะไรพี่
เดี๋ยว
เอาอะไรดีพี่
ปอ
กุ้งลายเสือเนี่ย
นี่แม่น้ำไม่ได้ใช้
แม่น้ำ
อ๋อ
เนี่ยอ่านเนี่ย้
โอ
มันไม่เห็น
แม่น้ำเนี่ยแม่น้ำหรือปากกามันลาย
ปากกาเอาใหม่ดิพี่จดใหม่ ไม่ มันโดนน้ำแล้วอ่ะมันก็ลึบอ่ะ อะไรเอาปู ด้วย
ไม่เสีย
โลนึง
ของเยอะเนาะ มีแต่หอยของทะเลหมดเลยทุกคนโอ้น่ากิน
ไม่ตัวเล็กจังอ่ะพี่รอบเนี้ย
เอาตัวใหญ่ไหม
เอาตัวใหญ่ดีกว่า
ตัวใหญ่เลยพี่เอาสัก20 ตัวโลก็พอแล้ว
ตัวโลอยู่นี่
แล้วนี่กี่ตัวโล15ได้ไหมหรือไม่ก็ 18
3 ตัว 1 กิโล
18
ที่นี่อาหารทะเลติดระดับไหม ที่นี่อาหารทะเล
อันนี้ดีสุดแล้ว
ติดระดับ
ที่สุดแล้วใน
บางแสนกับที่ไม่
โอ้ดีกว่าบางแสนที่
ดีกว่าบางแสนอีก
ดีสุดแล้วที่นี่
โอ้ เห็นแบบสดๆใหม่ๆเนาะ
มันดีกว่าเพราะว่ามันเป็นฝั่งทะเลอันดามันไงครับ
มันจะเป๊ะอะไรขนาด
มันคนละฝั่งกับบางแสน
คนละฝั่ง
บางแสนจะเป็นอ่าวไทย
อ่าวไทยกับฝั่งอันดามัน
นี่มันจะอันดามันมันจะอุดมสมบูรณ์กว่า
เป๊ะมาก
โอ
มันจะโตกว่า
้
เพราะว่ามันสดมันเด้ง
นำก็ขึ้นเห็น
อะไรอีก
เนื้อสดเด้ง
โอ้
ปู
5 กิโล
5 กิโลมัน
เอาไปให้ใครกิน
บาดไหวไหมนะ
ปูม้า 5 กิโล
ดูดิจะเอาตัวไหน
อ๋อ
เอาสัก
เอากิโลเอาโลนึง
เอาตัวใหญ่ๆ
ได้เลย
เอาโลนึงพี่
เนาะ
คนละ2 ตัว
โอ
มากี่คน
้ โอ้มาก
มา5 มา6แต่ยังไม่มาอีก2เอาเลยใส่เลย
5 คนก็
มาห้ารวมพี่เข้าไปด้วย
เดี๋ยว
ใช่ไหมได้
เราได้หารกัน โอเค
ไม่กินแล้วทั้งนั้นกลับบ้านดีกว่า
นะ
เอาตัวใหญ่ๆนะคะ
ตัวใหญ่ๆตัวนี้ไม่เอาตัวนี้
ตัวนี้ตัวเมีย เอาตัวผู้
ตัวผู้
เอากี่ตัวคะพี่ประมาณ
ตัวบ่
กี่กิโลเอากี่ตัว
ตัวเดียวก็พอแล้ว
อ๋อ
อย่างอื่น
นี่อะไรพี่เบียร์
ลองเดี๋ยว
8 ตัวจ้ะพี่
นี่หอย นี่ปู
เราอย่างอื่นไปหอย
นี่ก็ปู หอยนี่ก็นี่เป็น
เมื่อกี้บอก8
ใครบอกแปดเมื่อกี้
สดๆเลยเนาะ
มาเดี๋ยวค่อยเลือก
แต่เป็นสดๆเลยทุกคน อยู่ได้กี่วัน เยอะมากเนาะถือว่าที่นี่ติดระดับเนาะทุกคน อ๋อ
นี่กี่ตัว
เยอะกว่า
ไหนไม่ค้าเนี่ย
เอาอะไรเอาอะไรไหมบอกเอาอะไร
อ๋อ
เอาอะไรอีก
ปลานกแก้วเนาะคือนกแก้วเนาะงามเนาะ คุณนะ หอยลายดีนะ ปลา เขาว่าอยู่นี่ติดระดับ ถือว่าดีๆเลยเนาะเกรดดีเลยเนาะติดสายพังเลยเนาะทุกคน ติดสายพังเลย
มันมีอะไรที่ผัดฉ่า
สรุปรอบที่แล้วพี่จำไม่ได้ใช่ไหมว่า
แล้วผมลืมความจำให้
แล้วอันนี้จะเอาอะไรพี่แถมหอยตลับให้ดีกว่าไปผัดน้ำมัน
อะไรอ่ะ
หอยตลับผัดน้ำพริกเผา อร่อย
เพราะพี่พาดูหอยนางรมหน่อย หอยนางรมก็ยังไม่ได้สั่งเลย
เอาตัว
หอยนางรม
9 ตัวแต่
ใครจะกินหอยนางรมมันเยอะ ใครกินบ้างหอยนางรม
แล้วผมกินอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเหมือนกันเขาอยากกินแค่ตัวเดียวสองสามตัว
สาม
3 ตัวเอา3
สี่
ตัวครึ่ง
หอยนางรม
สามตัวครึ่งโง่มันมีสามตัวครึ่งด้วย
นี่ปลาอะไรทุกคน
แล้ว
ปลาอะไร
เอาเบา
นี่ปลาอะไร
อันนั้นปลาเก๋าเสือค่ะ
ปลาเกาเสือ
พี่ขอดึงหนวดแป๊บนึงนะ
ปลาอะไร โอ
ยัง้ไง
ตัวเล็ก
ถ่ายรูปให้หน่อยตัวใหญ่มาก
ใส่เยอะๆจะได้ฉลาดฉลาด
โอ้
ไม่เป็นไรแค่นี้พอแล้ว
อันนี้8 ขีดครึ่งยังไม่ถึงโลใส่ได้โลนึงนะ
เอาให้ลง
ถ้าใส่ไปอีกตัวนึงถ้ามันเกินโอเคไหม
ครับพี่ ซอยนี้ขายเก่ง
แต่มีร้านทำ
ปลาหอยนางรมเสียงปูดำ
แต่ พี่แต่มีร้านทำยังต่างหากอีกเหรอ
นี่ไงข้างหลัง
อ้าวนี่เขาซื้อจากนี้แล้วก็มีร้านทำ
แล้วก็ไปเสียตังค์ทำไป
โอ
จะต้องทำอีกนะ
้
เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
โอ
ก็คือซื้อตรงนี้แล้วก็เข้าตรงนี้
้
เบียร์ก็ขายเนี่ยขายทุกอย่าง
พึ่งกัน
แต่บ้านในร้านแต่ในร้านเขาไม่มีของ
เอาทั้งสอง
ไม่เอาปลาเปล่า
ทะเล
ไม่มี
เอา
ปลา
ต้องซื้อจากนี้แล้วไปทำตรงนี้
แต่ดีนะ
โอ้เขาช่วยกันเหมือนแบบฝั่งนี้ก็ช่วยกันแล้วก็
ไม่หมดเลยพี่
ฝั่งนู้นก็ได้
ก็ได้พอๆกันอ่ะพี่ว่า
ก็พอเล็กๆเอง
เขาก็ได้ขายเครื่องดื่มด้วยเนาะ
ได้ขาย
ที่ไหนนะ
นี่เป็นปู นี่ปูมาปูมา
ปูม้า
ปูมา ปูมะ
ปูหมดเหลือแต่ม้า
<laughs> ตัวนี้หอยอะไรหอย
นี่ปูม้าปูดาว
อะไรนะ พี่เบียร์หอยอะไร
อันนี้หอยจะเป็นหอยเชลล์ครับ หอยเชลล์ที่เขา มาเอาเปลือกมันเป็นทำรูปโลโก้ ปั๊มน้ำมัน
อ๋อ
จริง นี่ปูดาวเลยใช่ไหม นี่ม้านี่ดาว
หอยเซอร์
ทำไมมันคนละแบบกันวะ เปลือกมันสองอย่างเห็นไหม มันเชลเหมือนกัน
มันมีเยอะเนาะหอยเนาะแต่ว่าที่หอยที่บ้านมันก็มีหอยจูบหอยนี่ลูกเท่านี้หอยไม่เยอะแต่นี่เยอะมาก
เอาตามที่เขาแนะนำ
โอ้ เยอะมากทุกคน
เผาไหม
น้ำพริกเผาก็ได้แบนแล้วก็นี่ผัดฉ่าไป
โอ
โอ้กิน้ไม่หมดเยอะไป
นี่เขาแถมให้
เขาเสม
ไปกินด้วยไง
เดี๋ยวเราห่อกลับบ้าน
ก็เดี๋ยวพี่เขาจะไปกินด้วยมึงยังไม่ให้พี่เขาไปกินด้วยเหรอ
อาหารด้วย
เดี๋ยวเขาก็หารกันไง
เช้าอยู่ กินไม่ไหวมั้ง
หารกันเลยหารห้าเนอะ ห้ามหารแค่สี่นะ
เดี๋ยวถ้าไม่เรียกนะขอให้ท้องเสีย
โอ
ไม่เรี้ยกนะหวยท้องเสีย
เรียกนะจะไปนะ
ได้
ส่งให้ค่ะ
เอา
ค่าเบียร์พอเลยผมบอก
โอ้ยไม่เอาขอค่าทำดีกว่า
โอ้มีร้านทำ จากร้านขาย
ดูท่าน่าจะ
จากร้านขายแล้วก็มีร้านทำด้วยทุกคน ซื้อจากฝั่งนู้นแล้วมาทำอยู่ฝั่งนี้ โอ้ ผมคิดแบบว่าซื้อตรงนั้นแล้วก็ทำตรงนั้นเลยไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
ต้องซื้อตรงนั้นแล้วมาทำตรงนี้ด้วย
ข้างบนไหมหรือข้างล่าง
ก็คงพึ่งกันแหละมั้ง
ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบนไหมบรรยากาศ
เดี๋ยวข้างบน
ไปดิ แล้วร้านนี้เขาชอบ
ไป
ใช่ไม่ถูก เดี๋ยวเยี่ยมเลย
ข้างบน เราสั่งข้าวกันไหมเบียร์เราเยี่ยม
เป็นชั้นบนคนเยอะ
นี่ต้อง
แต่ก็
ฟิวดีกว่า
คิดว่าเขาทำกับร้านไม่ใช่เนาะ
ไม่ดิ
โอ้เพิ่งรู้
สุดยอดนี่
โอ
บรรยากาศ
้
เหมือนคนละฟิว
โอ้
โค มาถึงแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น ทะเลลาวา
โอ
โอ้้เป็นไงล่ะ
โอ้ สดๆเลยทุกคน
มิงกะลาบา
อ๋อ
ลาวาคุมาสี
หมดนี้เท่าไหร่พี่
เรื่องอะไร
1,900
1,900 1,900 1,900ก็
เยอะนะ
ถือว่าเยอะเยอะทุกคน1,900แต่ถ้าไปเทียบบางแสนนี่
มันบางแสนนี่1,900ไม่อยู่
ไม่อยู่
บางแสน1,900อยู่ไหม แค่กุ้งลายเสือก็น่าจะเป็นพันแล้วมั้ยถ้าที่บางแสนอ่ะถ้าแค่เนี้ยไอ้
โอ้
1,500 แล้วมั้ง
กุ้งเนี้ย แพงนะ
ตามที่ผมไปบางแสนผมว่าที่นี่อาหารทะเลเยอะกว่า
อาหารทะเลเยอะกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วย
และก็สด ถูกกว่า
พี่ว่าถูกกว่า
โอ
เนี่ยเราก็ดูเมนูว่าอยากให้เขาทำอะไรให้
้ บ่าวหนอมเพิ่งรู้ทุกคนว่า ซื้อจากตรงข้ามแล้วก็มาทำผังนี้อีกร้านต้องเสียตังค์เพิ่มอีก
หรือไม่หรือหนอมจะสั่งจากที่นี่เลยก็ได้ไหมเขาก็จะมีให้เลือกเนี่ยว่า
เขาก็จะมีให้เลือก
สั่งที่นี่เลยแต่เขาจะมีเมนูอ่ะอย่างเราเอากุ้งลายเสือมาใช่ไหม
ครับ
เราก็ดูเนี่ยเราซื้อมาโลนึงเราก็ไม่ต้องมาเสียราคาพวกนี้ไงเราก็จะดูว่าให้เขาทำอะไรให้ดี
มันจะมี
เผาไหมเผาเกลือเผากระเทียมเผาเนยเผาพริกไทยดำ
อู้มีหลายแบบทุกคน
ใช่มันมีให้เราเลือกเยอะ
กุ้งมีหนึ่งสองสาม
ก็คือเนี่ยเขาก็แนะนำว่ากุ้งลายเสือไปทำอะไรดีอย่างหนอมเอาปลาสมมติหนอมเอาปลาหมึกมาเอาปลาหมึกไปทำอะไรได้บ้างปูไปทำอะไรได้บ้างเห็นไหม
12 ครับ
ปลากระพงปลาเก๋าอะไรเงี้ยเราไปทำอะไรได้บ้างนะถ้าเราไปซื้อ
โอ้
กูซื้อล็อบสเตอร์ดีกว่าปะ
ฝั่งนู้นมา
800
เห็นไหมปลากระพงเก๋า
โอ้น่ากินกว่า
เราไปซื้อมาเมื่อกี้
พัน
ถ้าพี่จำไม่ผิดแต่ตัวละ 100ตัวละ100เดียวแล้วเรามาให้เขาทำให้
ตัวละ100
ก็200อ่ะนะถูกกว่า
200 ถูกกว่า โอ้ดีดีเนาะ
ใส่แว่นตาแล้วที่เหรอ
เป็นคนที่ไหนครับพี่
เท่ไหม
เรา
โอ้เป็นคนพังงา
โอ้ พังงามาไกลจังพี่
บรรยากาศดีนะทุกคนของก็แบบโอ้สดเลย
แสดงว่าเขาต้องเก่งภาษาจีน นิดนึงคำว่านิดนึงไม่มีจริง
พี่หาวเรากุ้ง
สวัสดี
เอาเป็นคนพังงาเอาโอ้อันนี้เอาไป
นี่ค่ะ
อันนี้เอาไปอะไร
ผัดอันนี้อบชีสดิหอยเชลล์
อันนี้หอยเชลล์อบชีสครับ
ป้าเนาะ ตรงมีคนพักไหมตรงรอนพี่เบียร์
นี่ดิ
ปูเอาไปเลยนะปลานึ่งเหรอ
มี
หนึ่ง
ไปเผาอ่ะ
ปูนึ่ง
ยังไม่หิวเลยว่ะเดี๋ยวรอ
ป้า
กุ้งลายเสือ
โอ้จะกินกุ้งเลย
เออมายังไม่หิว
ตัวนี้เป็นกุ้งเอ้ยเป็นหอยหอยหลอด
กินปูแล้วนะ เอาตัวนี้
นี่เป็นปูทุกคนปลา
เอาตัวนี้กล้างหลุดอีกทำไมเขาทำหลุดหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กุ้งนี่กินได้ทุกส่วนนะน้อง
ห้าตัว
ถ้าเราไปกินตามร้าน หมูกระทะไม่มีเนื้อนะตรงเนี้ย
ปลา
นี่มีเนื้อทุกส่วน
นี่เนื้อทุกส่วน โอ้ ทุกคน
ถ้าไปกินตามร้านหมูกระทะมันไม่มี
โอ้ ตัวนี้เป็นหอยหลอดเนาะครั้งแรกเลยทุกคน
เก่ง พระเจ้ากินได้ปะเนี่ย
ที่ได้กินเนาะ
มันแทะเองหมดเลยเนี่ย
โอ้มาแล้วกินกุ้งก่อนดีกว่าเว้ย
โอ้ โอ้
โอ้
มากูจะถ่ายรูปแล้วกูจะกินละ
โอ้
แกมมา
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้
ถ่ายรูปกัน
กูเข้าผิดร้านเหรอวะทำไมรสชาติมันเปลี่ยนไปวะ
ถูกแล้ว
คือถ่ายรูปพี่เบียร์
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
เยอะเลยต่อมึงเนี่ย
ก็หนักมันโยนให้กัน
ปลากุ้งทุกคน คนนะตัวมันใหญ่เลยเนาะ
ไอ้วินนั่งกลางไอ้วินพก้
โอ
ที่อยู่ใน
โอ้
นะ
กุ้ง
เรียบร้อย
โอ้โหฝนตกแหละทุกคน ฝนตกสามหนคลื่นใหญ่ดีเนาะ โอ้คลื่น
โอ้ ฝนตกข้างหลังเรียกไง
มันตก
เรนนี่ เวนนี่ ใช่
มาแล้ว โอ้โห
ที่นี่ แล้วก็มีครีมด้วย ดูดิ
เนื้อหวานจริง โอ้เนื้อปู
อืม โอ้ยหน่อไม่แกะเลยเหรอ
แก่
เนี่ยทำอย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
เตียงเป็นเตียง
โอ้โหหน่อกำลังหม่ำเลยเมื่อกี้เลยกำลังงวบเลย
เตียงแล้วน่ะ
แกะเลยจะได้เนื้ออร่อยๆหนอมจริง
แกะไม่เป็นทุกคน
ไม่ต้องแกะเลยครับผม
อืม
ไม่ต้องแกะทุกคนใส่เลย เนี่ย เนี่ยมีที่หนีบให้ด้วย
แกะพวกนี้ออกมาก่อนเนี่ย แกะพวกนี้ออกมาก่อนเนี่ย แล้วก็นั่งแงะแงะแงะอย่างเงี้ย มันเสียเวลาใช่ไหม
นี่ไง
เนี่ยโอ้อย่างน้อยส่วนนี้หนอนต้องกินดีๆเนี่ยแล้วก็แกะเปลือกเนี่ย
เนื้อทุกส่วนอีก
ไม่เคยกินเนาะทุกคนแกะไม่เป็น
หมดแล้วไม่เอาแล้ว
ใส่อย่างเดียว
พอแล้วพี่ บินแล้ว เรื่องน้ำ
กินเนาะ
ต้องกินชื่อ
ต้องแกะเนี่ย ไม่งั้นหนอนจะกินพังผืด จะกิน
ประเภทจ้อปูเขาเอาปูอันนี้
ถ้าจ้อปูเขาจะเอาปูส่วนไหนวะส่วนเนี้ย กล้ามปู
นี่ถ้าพี่ก็ตัดออกไม่ออก
อาหารเนาะ ตัวนี้คือสิแซบเนาะทุกคน ใส่ข้าว โอ้ หมากนัด ข้าวผัด หมากม่วงก็มีอาหาร ไป ก็เอาน้ำแข็งไปมึง ปลา
ก็จะมึงทำอย่างนั้นได้ มึงเท่มาก
เท่
มึงเป็นคนที่อัธยา
ต้นเนาะ
นี่ปลาเก๋า นี่คนเก๋า
เนี่ย นี่ปลาเก๋า นี่คน
เก๋า
คนเก๋า แต่อีโตนมันนะเนาะ แต่อีโตนมันเนาะ
นี่
คางมันไหวปากมัน เออ
มันมีความสุขนะเนี่ย เพราะว่ามันจะได้กลับดาวแล้ว มันจะได้กลับดาวเร็ว ไม่ต้องใช้ชีวิตเหมือนเรา ไม่ต้องหาตังค์ผ่อนค่าบ้าน ผ่อนค่า ไม่ใช้ชีวิตเหมือนเรา มันมีความสุข
เกาหลีหล่อมากเลย